โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ EP 4 นะครับผม คือ EP นี้เป็น EP ที่โคตรพลาดฮะ คือผม ลืมเปิดไมค์ตอนอัดนะครับ คือผมเล่นไปไกลมากนะครับ แล้วทีนี้เพิ่งมารู้ตอนที่ว่านั่งจะตัดต่อคลิปนะครับ ว่าเสียงไมค์มันไม่มีนะครับ มันมีแต่เสียงเกมนะฮะ ก็เลย EP นี้จะเป็นการอธิบาย quest ล้วนๆนะครับ ว่าผ่านยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ quest เรานะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่ quest แรกก่อน นี่อันนี้ EP 4 นะครับ ก็จะมาต่อที่ quest นี้นะครับผมที่เป็นรูปกล่องเห็นไหม อันแรกนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือง่ายๆเลย ให้เราไปคุยกับที่ตู้จดหมายครับนะครับ หลังจากนั้นให้กดรับของมาสักอย่างรับอะไรมาก็ได้นะครับ จากตู้จดหมายนะครับ ถัดมาครับผม อันนี้นะฮะ อันนี้เขาจะให้เรา craft ดินปืนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ผมสรุปเลยนะ สรุปแล้วก็บอกไปทีละขั้นตอน craft ดินปืนก็คืออันนี้ครับ6ชิ้นนะครับผม นะ ดูถัดไป ต่อมาฮะ เมื่อเราได้ดินปืนมาแล้วใช่ไหม เอาถึงไหนแล้วเนี่ย เอา quest มันกลับมาอีกไอเวน หลังที่เราได้ดินปืนมาแล้วใช่ปะครับ แล้วมันก็จะให้เราทำไอ้นี้อีกชิ้นหนึ่ง ปืนนะครับผม เขาจะให้เรา craft ปืน ก็คืออันนี้กระบอกนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เมื่อเรา craft เสร็จนะครับ เอาต้องกลับ quest ใหม่ โอเคนะ เสียเวลานิดนึง เมื่อ craft ปืนเสร็จนะครับ ทีนี้เขาจะให้เรา craft ไอ้นี่ฮะบล็อกนะครับ ก็คือเป็นกล่องกระสุนปืนนั่นเองนะครับ นะ วิธี craft ก็คือที่เดิมฮะตรงนี้ แล้วก็ไปนี่ครับ แล้วผมรู้สึกว่าเขาให้ทำ iron ขึ้นมา2ชิ้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วทีนี้เราก็สามารถสร้างบล็อกได้นะฮะ กล่องกระสุนปืนอันนี้ขึ้นมา เนี่ย สิ่งที่ เขาต้องการนะครับ ก็คือ ดินปืน2นะครับ แล้วก็ไม้แผ่น8ชิ้นนะครับ แล้วก็ craft มาแล้วก็ทำเป็นกล่องขึ้นมา หลังจากนั้นก็รับกล่องมานะครับผม โอเค ประมาณนี้ ต้องกลับ quest เสียเวลานิดนึง ทีนี้ เมื่อเราได้เสร็จหมดแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นติ๊กถูกหมดนะครับ ตรงนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือง่ายๆนะครับ วิธีมันเป็นการวางกล่องนะครับ ก็คือกดที่กล่องนี่แหละนะครับ แล้วก็ คลิกค้างเลยนะครับ กดที่กล่องแล้วก็คลิกค้างแบบนี้เลยนะ ลากไปผม แล้วทีนี้เราก็ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วกล่องมันก็จะวางนะครับ แล้วให้เราทำการ reload กระสุน ปุ๊บ เมื่อเรา reload กระสุนเสร็จครับ quest ก็จะจบเลยนะครับผม เอากลับอีกกู ไปหน้าถอยหลังไปหน้าถอยหลังนะ ทีนี้ quest ก็เสร็จเลยนะครับ complete ก็กดรับของแค่นั้น ถัดมาครับ quest ต่อไป quest นี้จะค่อนข้างจะสับสนนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าทำไป ตามที่มันแนะนำก็จะไม่ยากนะครับ quest นี้นะครับให้ขึ้นเครื่องบินนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องบินเลยดีกว่า อันนี้เป็นการสรุปย่อที่แบบว่าสุด hardcore ฮะ จำได้ทุกส่วนเลยครับ เพราะว่าแต่ละจุดนี้ผมกว่าจะใช้เวลาผ่านก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะ quest นี้ เอา เดี๋ยวให้กูไปไหนเนี่ย อ๋อมันเป็นอะไรเกม bug เหรอ เอาไม่ bug นะครับอ่ะให้มาเมืองนี้นะครับ เมืองนี้คือ assassin จะอยู่เมืองนี้นะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจะอัดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติอัดไปเล่นไปนะ แต่แม่งไม่เปิดไมค์จบเลย 3-4 ชั่วโมงกู ลบทิ้งหมดนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าแก้ไขข้อผิดพลาดไป เมื่อมาเมือง assassin นะครับ เมืองนี้นะผมทำแค่ quest เดียวนะครับ ให้เรามากดรับ quest ที่ assassin ครับ กดรับเลยนะ quick access ใช่ไหมมันอ่านอย่างนั้นหรือเปล่าวะ แล้วทีนี้มันมีอยู่ quest หนึ่งอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า quest ไหนนะครับ ก็คือให้เรามาตรงนี้ครับ นะ มาตรงนี้ ถ้า quest ไหนเรากดแล้วมันก็ mark ให้มาที่รูปขวานอ่ะ นะ ก็เอา quest นั้นเลยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษมันชื่อ quest อะไรนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปให้ดู อยู่ตรงนี้ โอเค เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย ทุ่งข้าวสาลีเนี่ย รถก็ไม่อยากขับนี่แม่งบักบ่อยชิบเป่งเลย ไป ไม่ต้องตัดต่อมั้งผมว่าคลิปนี้แบบเอาแบบโซโล่แบบนั่งพูดยาวๆเลยแล้วกันนะฮะ ได้ไม่ต้องเสียเวลาตัดต่อด้วยเพราะว่าโอ้โหอัดคลิปมาก็แม่งพังทั้งคลิปไปหมดละ ถ้าเราทำ quest นี้นะครับผมตามที่ผมบอกนะฮะลองกดดูมันจะมีสัก quest หนึ่งอะที่มันชี้มาจุดเนี้ย ทีนี้ให้เราวิ่งมาข้างหลังนะครับ แล้วมันจะมีรูปปั้นวางอยู่ตรงนี้นะ ให้เราคุยกับรูปปั้นนะครับหลังจากนั้น quest ก็จะเคลียร์ครับ โอเคเนาะ ถัดมาครับ เราจะไม่ทำของ assassin แล้วนะ เราจะไปทำของอันนี้ต่อเลย นี่ quest ตรงนี้ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไป มันจะมี quest ป้ายนะครับมันจะขึ้นป้ายบอกหมดเลยว่าเอ้ย quest นี้อยู่ตรงนี้ quest นี้อยู่ตรงนี้นะ แต่ผมผ่านไปแล้วไงมันก็เลยไม่มีมันหาย ขับไปยาวๆฮะ ไม่จะต่อด้วยสดจัด นะอันนี้ ขอสักคลิปหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องตัดต่อนะครับเพราะว่า มันเซ็งอะมันเฟลอะนะครับ อัดมาเป็นหลายชั่วโมงเลยใช่แม่งไม่ได้หาอะไรเลย ต้องมานั่งพูดใหม่ อารมณ์แบบเซ็งๆ มอไซค์ขับได้นะครับระวังบั๊กกันด้วยบั๊กบ่อยชิเป่งบางทีมันก็ยกล้อขึ้นสวรรค์เลยบ้าอะไรไม่รู้ บางทีก็ลงรถไม่ได้นะวิ่งติดรถ โคตรเท่ นะต้องรอเขาอัปเดตก่อนนะเพราะว่าเกมมันก็ค่อนข้างจะใหม่ด้วยแหละอันเนี้ย เวอร์ชันใหม่นะอาจจะมีบั๊กเยอะ พอรถมันเพิ่งเข้ามา ปกติไม่มีรถนะผมเล่นสมัยก่อน เดินทั้งวันทั้งคืนเจ็ดเค SS3 นี่แม่งรถมาเฉย จะถึงยังวันนี้ใกล้ถึงแล้วมั้ง จำได้แล้วตรงนี้ โอเคฮะถึงที่หมายแล้ว <coughs> อันนี้เป็นบอท ไหนอะที่เรา quest ตรงนี้ครับนี่มาคุยกับไอ้บักหำนี่นะ แล้วก็กดเรา quest ไปให้หมดนะครับมันมี3 quest นะครับ แล้วทีนี้ให้เราวิ่งไปตรงนี้นะครับคือ quest มันจะแนะนำเลยเว้ย ว่าเอ้ยมึงวิ่งไปตรงนี้นะแล้วทีนี้มันจะมีหมูให้เรายิง พอยิงหมูเสร็จให้เราเก็บกระดูกหมูนะครับประมาณ 5-6 ชิ้นมั้งแล้วก็มันน่าจะให้มาตรงนี้อีก ถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยตรงนี้แหละ นะมันจะมาให้เรามายืนตรงเนี้ยแล้วทีนี้ พอเรายืนตรงนี้ใช่ไหมให้เราหันหน้ามาทางนี้ครับ มันก็จะมี เป็นเหมือนเครื่อง รถอะไรสักอย่างนั่นแหละ นะครับให้เรามาคุยที่รถปุ๊บแล้วทีนี้ quest มันก็จะ mark ไปที่แม่น้ำครับ เนี่ยประมาณนี้แหละแต่ของผมมันไม่ขึ้นนะผมจินตนาการล้วนๆนะเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละมันบอกให้มาตรงนี้นะครับแล้วให้เรากด F พอกด F ปุ๊บ quest complete ครับนะครับ ก็คือเสร็จไป นะ อ่ะถัดมาอันไหนต่อแล้ววะเนี่ย นะครับทีนี้ก็ quest เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับทับนะครับถ้าเกิดว่า เรายังไม่ถึงทับ3ก็ให้รับ quest ป้าย เพิ่มเติมได้นะฮะ เราจะไม่ต้องรับ quest นี้ก็ได้นะเราไม่ต้องทำก็ได้ quest นี้หรือว่าเราจะไปทำก็ได้เพราะว่า quest นี้มันเป็น quest ที่ง่ายนะฮะ quest เนี้ย เดี๋ยวผมพาไปให้จบดีกว่าเดี๋ยวไม่งง สรุปว่าทำนั่นแหละนะมึนแล้วกู มันมีอะไรให้เราต้อง <laughs> คิดและจินตนาการไปกับมันนะหลายส่วน โอเคขับมอเตอร์ไซค์ไปครับตรงนี้ อ๋อ สรุปว่าทำนะครับป้ายบนนะ ต่อเลยต่อเลย มันทำแล้วมันยากนะแบบ คลิปเนี้ย คือมันเป็นความผิดพลาดที่แบบว่า ไอ้เหี้ยโคตรเฟลเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับนะ ก็พยายามดูแล้วก็พยายามทำความเข้าใจไปกับเกมมันด้วยนะครับจะได้แบบ mix sync กับแบบกับสิ่งที่ผมบอกไปนะมันจะได้แบบ ฟิกเข้ากันได้นะ ถ้างงก็ เม้นถามแล้วกัน เอารถน่าจะบั๊ก ชัวร์ สถานการณ์นี้รถบั๊กแน่นอนครับเพราะว่าเครื่องมันอืดแล้วมันก็ค้างแล้วฮะตอนนี้นะ ไม่ได้พูดแล้วกู ลงรถไม่ได้ โอ้ย เบื่อมอไซค์บั๊กมากเลยแม่ง จะไม่ตัดต่อกูรู้ตัดต่อแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาเข้าไป โอ้โหลงรถไม่ได้ หล่อเท่หล่อเท่เลยไหมล่ะ โอเคฮะปิดเกมเข้าใหม่แป๊บนึง บั๊ก เซอร์ไพรส์กูใช่เลย นะดิบๆนะคลิปนี้นะยาวๆเลยไม่ต้องตัดละ ขี้เกียจออกเกมเข้าใหม่นะครับเพราะมัน เข้าโคตรช้าเลย คอมก็ไม่ได้กากนะ แต่เหมือนมันโหลดข้อมูลเยอะ Object Spawn อะไรต่างๆนานา ไปเกิดตรงไหนมาดูกันนะฮะ เมื่อกี้เรามาถึงจุดแล้วใช่ไหม ผมเคยแบบ เข้าใหม่ปุ๊บยังไม่เกิดไหนไม่รู้โคตรไกลเลย ทั้งที่อยู่ในจุดแล้วนะ ก่อนออก เจี๊ยบต้องรีบแก้นะครับบักรถเนี่ยไม่ไหวจริงๆหรือลบรถไปก็ได้นะให้เดินเอาเหมือนเดิมอะ จบปัญหาไปไม่ต้องใช้แม่งหรอก อ่ะมาฮะตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดหมายนะครับให้เราคุยกับคนนี้ครับ กดวิว แล้วกดรับ quest ทั้งหมดนะครับมันจะมี3 quest นะครับ เมื่อรับแล้วนะครับผมให้เราทำแค่1 quest นะครับคือพอรับเสร็จปุ๊บอ่ะ มันจะ mark เว้ยมันจะ mark ให้เรา mark น่าจะข้างหลังตรงนี้แหละมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยบริเวณตรงนี้แหละตรงนี้ มันจะชี้ให้เราเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นซอมบี้ก็จะ spawn รอบตัวนะครับมันจะขึ้นลูกศรชี้บนหัวซอมบี้นะครับทีนี้ให้เราฆ่าซอมบี้ทุกตัวเลย อย่าลืมนะครับต้องเอาปืนมานะขวานนี่มึงตายนะเว้ย นะฆ่าซอมบี้รอบบริเวณให้หมดนะครับ เป็นอันเคลียร์ quest ครับผม นั่นแหละมาที่นี่ก็คือเคลียร์แค่ quest เดียวนะครับ แล้ว main หลักของเราเนี่ย มันจะผ่านเว้ย อันไหนนี่ quest main หลักเราเนี่ยจะผ่านมันจะเป็น 3/3 นะครับ ทีนี้ก็จบไปนะของ Assassin ก็คือเคลียร์ ถัดมานะครับอันนี้ unlock นะ ก็คือการเปิดกล่องนะครับกล่องพวกนี้นะครับมันจะอยู่แถวในถ้ำนะครับหรือว่า ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยอย่างเช่น ผมจำได้กล่องหนึ่งมันจะอยู่ตรง โอ้โห สถานีบินไกลด้วย นะครับลองวิ่งหาดูนะครับแบบตามบ้านตามอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีนะครับแต่หลักๆเลยที่ผมเจอนะผมจะเจอในถ้ำ นะครับ นะผมจะเจอในถ้ำก็คือวิ่งฟาร์มไปอ่ะเดี๋ยวเราก็เจอ นะต้องขออภัยนะที่แบบว่า ไม่ได้ให้เห็นภาพได้นะแต่แบบ ก็คือหาไม่ยากอ่ะพูดง่ายๆกล่องเนี่ย มาอยู่บริเวณถ้ำหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเช็ค test ดู ถัดมาครับอันนี้เลยนะอันนี้เลย ให้เราเปิด map ครับ เปิด map ปุ๊บมันจะขึ้นอยู่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดู map แป๊บนึงนะมันตรงไหนแล้ววะ ตรงนี้ฮะตรงนี้คือสะพานขาดนะครับสะพานขาดเนี่ยเราต้องไปถ่ายรูปนะครับผมให้เราเซลฟี่นะ ให้ไปตรงนี้เดี๋ยวผมไปให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจบตรงนี้ก็คือจบคลิปละ นะครับไปที่สะพานขาดนะครับคือเอาจริงๆเรารับ quest มาพอกดตรงนี้ปุ๊บอะมันจะ mark ให้เลยเว้ยว่าเฮ้ยมาตรงนี้นะ ขับมอไซค์จะ bug อีกไหมเนี่ยโอ้ ขับรถแต่ละทีผวา โอเค let's go ตอนนี้มันก็เป็น ฤดูกาล หน้าหนาวนะตอนนี้นะมีหิมะตกด้วยนะ ผมชอบมากเลยบรรยากาศในเกมนี้แบบ feel แม่งได้เว้ย <coughs> แบบเขาใส่ใจในรายละเอียดฤดูกาลเลยผมว่า ไม่ผิดหวังเลยนะ SS3 แต่ช่วยแก้รถบั๊กให้กูหน่อยนะกูขอแค่นี้กูขี้เกียจออกเกมใหม่ ไม่ไหวจริงเอาค้างอะไรวะ เผื่อเจอถ้ำเดี๋ยวถ้าเจอถ้ำเดี๋ยวผมจะแวะให้ดูว่าถ้ำมันเป็นไง เอ้ยเจอว่ะ ไอ้เหี้ยฟุกชิบหาย เจอถ้ำนะครับผมนี่ ลักษณะถ้ำนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เรากด F โอ้โหบังเอิญมากครับ อันนี้ยกตัวอย่าง ให้เคลียร์กล่องนะฮะก็คือถ้าเรามี quest อยู่มันจะมีกล่องวางอยู่นะครับให้เราเข้าไปเก็บนะครับกล่องมันก็จะลักษณะเป็น เหมือนใน quest นี่แหละ นะครับกล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะขาวๆเลื่อมๆเนี่ยกดเก็บปุ๊บให้ได้สัก2กล่องอะนะแล้วก็ผ่านนะครับมันก็จะติ๊กถูกขึ้นให้ ไป main หลักต่อ อ๋อ นอน ข้ามได้ไหมเนี่ย รถจะจมบ่ โอเคไม่ต้องข้ามครับตรงนี้นี่ตรงนี้เลย เมื่อเรามาถึงจุดหมายนะครับ จุดหมาย quest ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับผม และให้เราทำการเปิดเมาส์ครับแล้วก็กดไปที่ กล้องถ่ายรูปนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ให้ทำการเซลฟี่ฮะ เชะ quest ก็จะขึ้น complete ครับเสร็จนะครับผมเป็นอันว่าจบ EP นี้นะครับก็คือ ตามที่ผมอธิบายเลยนะทำตามที่ผมบอกนะครับเพราะว่า คลิปมัน คลิปมันไม่มีเสียงนะผมก็เลยต้องอัดใหม่แล้วก็นั่งพูดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือรวบรัดแล้วก็อธิบายให้ฟังนะขั้นตอน ว่าตรงไหนทำยังไงบ้างนะครับ ถ้ายังติดขัดก็คอมเมนต์แล้วกัน ส่วนคำพูดที่อะไรไม่เหมาะสมนะก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับคือมันร้อนๆนิดนึงเนี่ย มันเสียดายนะอัดมาตั้งนานแต่แบบ พัง โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นการแก้ไขนะฮะประมาณนี้ไปแล้วกันนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เดี๋ยว EP หน้านะครับ ผมก็จะระมัดระวังให้ มากกว่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไป บ๊ายบายครับ ไอซินสวัสดีเราคนแล้ว สวัสดีหน่อยซิน เงียบกริบเลยหมากู ไปละ